เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าฟังแล้วจะเป็นยังไงโมนาจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะครม.ไฟเขียวการต่อใบขับขี่ทางออนไลน์ไม่ต้องทดสอบร่างกายไม่ต้องทดสอบร่างกายของเรา สายตาเบรกสีอะไรเงี้ยไม่ต้องทดสอบแต่ ผู้ที่ออกกฎผู้ที่ออกอะไรมาเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่า คนอายุแค่ไหนคนอายุไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเขาพูดอย่างนี้นะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปโมนาก็คิดว่าอ่ะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอายุเท่าไหนล่ะที่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปอันนี้คือ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเขาบอกว่าการสมรรถภาพทางร่างกายนะคะถ้าเราต่อใบขับขี่ทางออนไลน์เราจะรู้ไหมว่าคนเนี้ยเขาสูบเขาเสพหรือว่าใบรับรองแพทย์เขาเป็นยังไงสองสายตาเขาเป็นยังไงถ้าทางออนไลน์นะอันนี้ก็คืออาจจะ คือมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังแย้งอยู่นะคะเนาะในการพูดมาว่าให้ต่อใบขับขี่ออนไลน์ได้โดยที่ว่า ไม่ต้องไปทดสอบ ไม่ต้องไปทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายมันเป็นไปได้เหรอ เราจะรู้ไหมว่าเขาแข้งขาดีหรือไม่ดี เราจะรู้ไหมว่าสายตาเขาเป็นยังไงสั้นยาว เราจะรู้ไหมว่าการมองเห็นเขาดีหรือเปล่านะคะถ้าว่าไม่ ถ้าว่า ไม่ต้องไปทดสอบร่างกายเนี่ยคำนี้นะ มันจะมีผลดีหรือไม่ดีนะคะอันนี้ก็คอยดูกันยาวๆเพราะว่ามันยังไม่ออกมาเป็นกฎนะมันยังไม่ออกมาเป็นกฎนะแค่เขาเอามา เป็นข่าวเล่าสู่กันฟังนะคะครม.ไฟเขียว โมนายังคิดว่าแล้วเขาจะรู้ไหมว่าคนนี้ อย่าวิเคราะห์เยอะนะคะเรื่องแบบนี้บางทีก็อย่าวิเคราะห์เยอะนะคะแต่แค่เอามาเล่าให้ฟังว่าเขากำลังจะทำแบบนี้ก็แล้วกันนะคะอย่าวิเคราะห์เยอะบางทีวิเคราะห์เยอะก็ ไม่น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่น่าจะได้เนาะผ่านนะคะผ่านไปอีกเรื่องนึงนะคะ เขียนมาเยอะนะคะเขียนมาเยอะ โจรยำโมนาก็พูดโจรยำโมนาก็พูดไปแล้วนะคะ จ้องจะขโมยทองแม่ค้าแต่ผลสุดท้ายก็ขโมยเขาเรียกว่าฉกโทรศัพท์มือถือของลูกค้าด้วยกันเองไปนะคะขอยืมทำฟอร์มว่ายืมโทรศัพท์ลูกค้าแล้วก็ขโมยของเขาไปนะคะราคาทองคำป้าโมนาก็พูดแล้วนะคะวันนี้ได้ 2-3 เรื่องแล้วเนาะมีเรื่องอะไรอีก อ๋อนะคะเรื่องนี้ต้องพูดยาวนะคะเนี่ยนะ ขออ่านข้อความนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไก่น้อยจากคุณมีนาในเยอรมันนะคะเนาะถ้ายังไม่รู้จักกันก็จับไม้จับมือกันนะคะเนาะไปดูคอมเมนต์ไปดูเขาเรียกว่าไปดูคลิปวิดีโอของเพื่อนนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้ายังไม่กดติดตามเพื่อนๆก็กดติดตามนะคะ ถ้าสะดวกกดติดตามก็กดติดตามนะ ถ้าชอบก็กดติดตามกัน ถ้าไม่ชอบในสายแบบพวกเราพวกเราอะไรเงี้ยสะใภ้แบบบ้านๆนะคะสะใภ้เยอรมันสะใภ้เดนมาร์กสะใภ้สวีเดนสะใภ้ต่างๆนะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะหาอยู่หากินต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างกิน แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละบุคลิกของคนเรามันก็แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ อย่างคุณมีนาเนี่ยเขาก็ชอบเป็นสายป่าสายสีเขียว แต่เขาก็ยังทำงานทำการก็คือเหมือนกันโมนาก็ทำงานทำการแต่เพียงแต่ว่าดูกันนานๆคบกันนานๆนะคะเนาะคบกันนานๆดูกันนานๆว่าคนนี้เป็นยังไงนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นด้วยคลิปแค่คลิปสองคลิปนะคะ ดูกันนานๆนะคะเนาะคุณมีนาก็บอกว่าใบขับขี่ทางนี้หนักกว่าเยอะใช่ เราอะพวกเราอะต่างประเทศน่ะ พวกเราต่างประเทศต่างชาติทุกคนน่ะไอ้เรื่องใบขับขี่แต่ละคนนะโมนาเองนี่ใบขับขี่ของโมนาโมนาจ่ายประมาณ 60,000เกือบ70,000บาทนะคะ60,000เกือบ70,000บาท สมัยของโมนานี่ก็คือประมาณ10 ปีแล้วนะ ที่โมนาจ่ายมา โมนาจ่ายไป12,000 12,000สมัยแต่ก่อนเนาะ12,000ก็ประมาณ12,500อะไรประมาณนี้แหละ ประมาณนี้12,500นะคะ12,500นี่ก็ประมาณ60,000กว่าบาท ใบขับขี่โมนาประมาณ60,000กว่าบาทนะคะ นั่นแหละใบขับขี่สำคัญมากสำหรับสายฝอในต่างแดนนะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนอ่ะ ถ้าไม่มีรถการไปทำงานมันค่อนข้างจะลำบากนะคะ เพราะว่ารถอย่างโมนาเนี่ยตี 4ตี 3ตี 4อ่ะบางทีรถเมล์เขายังไม่วิ่ง ถ้าเราจะทำงานรอบเช้าเราก็ยากถ้าเราไม่มีรถเองนะคะ